เจ๊เจ้าเก่า
ครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ๊คนสวยเจ้าเก่า
ครับ
คนสวยเขาบ่เป็นเจ๊นะ
แมน
ตอดไปเบิดเนาะพยาพันธ์นี่เนาะ
โอ้ย ซื้อบ่ได้นะ
อืม
คันเงียบเจ้าเป็นหยังมื้อนี้โลดโอ้ยตื่นแฮงยืบเข้าไปเด้อโอ้ยก็ธรรมดานี่ล่ะคันว่าพอว่าหลาย
อ่า
คันบ่ว่าบ่ว่ายังบ่ทันตื่น
เอาก็เขาเจ้าทักทายไปเนาะ
เอาตัด
เห็นอารมณ์บ่ดีเขาเจ้าก็ถามเลย
โอ้ยเรื่องตัดนี่ต้องให้คุณลุงนะผมจับให้
เบิดโน
หนูมาเอาก็มากล้องมาเอาถือให้มา
พูดดิพูดดิ
เพิ่นก็หนุอยู่เด้
มื้อนี้บ่แล้วหรอกเบิ่งสัญญาแล้วปะ
มันสิแล้วบ่ละงาน เอาซ้ำไหนล่ะ
เอาเจ้าจะเขาจะต่อมาตรงมานี่เลยบอก
โยจะไปเฮ็ดอย่างยากคือผมว่านะถ้าคือผมแบบผมตรงว่าแบบบ้านๆสิ มันบ่ได้เอาไว้อย่างพออาทิตย์
กดลงแล้วบ่
แหมเขาต่อสั้นเลยเขาที่เอาจะเอาลง
หน้านี่
มันยังบ่ได้ขวางทางย่างกันเนาะเทื่อเขาย่างหมุนไปหมุนมาตามเขาก็ทดลงรถ
เออคนมัน แน่แนว ตัด
เอาแบบ
เอาตัด
โอ้ย
เอาประมาณนี้บ่
เออเลย
ตอนนี้เราเปลี่ยนโครงการใหม่นะครับพี่น้อง
ไม่แล้วคำมามืดมาก็บ่เห็นเขา
เปลี่ยนเส้นทาง
เมื่อกี้วิศวะเกินเขียนแบบมาผิดครับ
ย่างพานี่แตกโป๊ะแล้ว
ไปถามหาจ้างได้กันนอกเลย
จ้า
สร้างก็สร้างอิตานุแหล้ว
โอ้ยหายห่วงเลย
มือขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ลุงช่าง Construction and Service นะเนี่ย เอาไปหนู
ไก่หอดมือเด้
เออ
อื่นนี่เหรอ
โอ้เห็นงานนี่เข้าคากันขนาดเนาะเนาะ หน้ากระดาษนี่เนาะ
อย่าฝ่าเว้า
อืมได้เว้า
แบบนี้เราต้องโอ้ยให้นั่งให้กำลังใจอยู่ห่วงๆห่างๆได้เลย
ต้องถ่ายอัปเดตทุกนาทีเด้
เจ้าจะพาเว้า
โย
บ่แม่นหยังนี่ย่านเฮียนะ
<laughs> เอา GPS มาติดไว้
งอ 90
แม่นอยู่บ่
พองอ90มา
ข้องอ 90
มุงงานอยู่ไสล่ะ
ฮะ โอ้มันทำงานอยู่มันมีเสียงคือไม่ได้เสียงนี่
เออนั่นล่ะข้อยมันมืดๆนั่นล่ะของข้อยน่ะ
เออ
ของงอซื้อมาจากอันนะเบิ่งทุกคน
พอ
วิหนึ่ง
คนเหมือนเดิมนั่นแหละ
คนนะคะ เราก็จะขน ดอกดาวเรืองขึ้นนู่นนะคะ
ตามใจเสือเลย
เออ เออ
อยากแล
ตามหาพี่เสืออยู่หนูไม่เห็นพี่เสือ หนูเห็นทุกคนหนูไม่เห็นพี่เสือเลยหนู ได้เลย
อ๋อเมื่อคืนนี่บ่
ขับเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างทำไม่ได้มาปีดีเลเดอร์โซฟาการหน้าที่ก็สิ่งที่พี่ต้องการพอเคยถึงจอ จอ จอจอจอถึงจอถึงจอถึงจอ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 เอาจอเฮ้ยเอาจอเฮ้ยเอาจอเอาจอเอาจอ จอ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 
อะไรมันงอก
โดนใจมาและคนละก็ทำสั่งละมันบ่พังดังสางมันบ่ห่างยังเลยพอเลยดองที อยากร่วมชีวิต กับแม่ห้าง ซะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไหวกันอยู่ไหม อาโย อาออนออนอาโย อาโย อาโย มองมองมองฉันมองแต่
ไปเบิดเลย เอาเด็กน้อยไปนอนนู่น เดี๋ยว
บอกเขาแล้วเหรอ บอกเขาเหรอ
ขี้เกียจเดิน
ก็ตะโกนบอกเขาไป
เสียงไม่มีแล้วปุ๊บไปตะโกน
หนูไม่รู้
เอาบอกว่าเข้าใหม่พัชรีต่อเลยจ้าอย่างนี้
ติดไหมติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติดนะ ติด
ค่อยละปิดเสียงไว้ให้ค่อยนะ
ไม่ติดพวกค่อยก็ไล่อยู่
เมื่อวานค่อยเลยสองรอบไม่มีสักเพลงเลยที่ติด
ค่ะ ไม้พัสลี
งั้นก็เปิด
ใหม่พัชรีต่อเลย
เปิดเสียงนะคะเพราะว่าไม่ดาโกแดงนะคะ
ไม่มีเพลงมันเหนื่อย มันไม่มีเรี่ยวมีแรง
มันจะไม่มีแรงนะ
อืม
เขาเปิดเพลงอยู่แล้ว อันนี้ออกไป มานั่งเข้ามา
โอ้ยดาด้าเนี่ยแรงเยอะเนาะ ไม่ธรรมดานะเนี่ยเข็นรถคนเดียว
รถเครื่องเสียงหมอลำซิ่งมาแล้ว เครื่องเสียงในเวทีไง เฮ้ รถเครื่องเสียงหมอลำซิ่งมาแล้ว คนในไลฟ์
นุกกะเฮ็ดที่ฮะ เออก็เฮ็ดที่กันเออบ่ได้เป็นบ่ได้แม่นว่าเห็น
เวลาต้องรำด้วย
เห็นในซักนะ
เดินมาเอาดาวเรืองให้เดินรำมาด้วย
ถ้าเข้าระยะเขาว่า
ฮะ
เดินรำมาเอาดาวเรืองนะเดินรำ
เออมีรำผู้เดียวว่า
ทำงานให้มีความสุขนะคะ FC มีดนตรีในหัวใจนะคะ
หนูคิดว่าดวงทำอะไร อ๋อ มันจะหลุดมือ เหงาไหม ต้องคิดหอดอยู่บ่หรือว่าได้กวน แต่หนูอยู่หนูกวนทุกมือเด้
ไม่ใจคิดแหละ ทำไมพกสุดาได้ลำล่ะ
จ้า
ตรงสีส้มตรงขานะ
หนูจับภาพแป๊บนึงนะคะ
เอาขนหดฟาง
อืม
ขาเพิ่นกะเนาะ
ส้มอันนี้ล่ะ
ไม่
สวย
ไม่เอาส้มลาย
อันนี้ก็เอาขึ้นมาเนาะ
แมน
อ้าวน้องเคยถ่ายคลิป
ไหนภาษาไปไหน
อ้าว ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหนูดึง อ่ะ
เราก็นึกว่าภาษาจะเดินตามมาเนาะ
ภาษา <laughs> ภาษาหนีนะ งานกินกาแฟแหม <laughs> คุมงานใช่ไหมคะเนี่ยคุมงาน
ปะโถ ว่าเอาคุมงานไหม มุดอกโลกอยู่แบบว่าคุมงาน
<laughs> หมุนลงลง ขอดูมือหน่อยค่ะขอดูมือนายช่างหน่อยค่ะป๊าดไม่ยังนี่
แน่นหลอกจับมือเอา
<laughs>
นิสัย
ไม่ยังนี่เป็นยังเป็นขี้กากเปล่า
กีกากีเกือนไปเรื่อยแล้วเนี่ย
<laughs> เอ้ยอายข่อยแม่ ส่วน
ชอบอะไรอ่ะ
ความสามารถพิเศษในการ จุ่มสี
เริ่มแต่ตาเนี่ย
อืม
เขาลืมภาพ เก็บรายละเอียดขอบคุณครับ หอยเฮงาน
เออ
เดี๋ยวเขาสิว่าเขาเฮ็ดงานพี่หนาไปกันเขาสิจำได้
แค่เสียงก็จำได้แล้ว
บ่ปาก
โอ้ โอ้ว่าแมนยูสีมันคือหยอดแท้ หยอดใส่อีหลีเนาะ
เอาก็ยอดใส่แล้วเนาะ ถ้ามันก็กระเด็นเด้
อืม
อันจะไทยเอาพุ่งไปเด้อ
บ่เห็นบ่เห็นหยังเลย
จะไทยเอาพุ่งเพิ่นเลยเด้อ โอ้จะให้เพิ่นโซ่พุ่งเลยไหม
<laughs> บ่แม่นบ่ส่งเสีย
คนเมียนจะกิน
เออคนแม่นจะกินเด้ อู้